สวัสดีครับ วันนี้น้องช้างนะครับ จะไปอยู่โรงเรียนประจำแล้วนะครับ จะไปกี่อาทิตย์2 อาทิตย์นะครับ จะไป2 อาทิตย์นะครับ เพราะว่า กำลังติดสัตว์นะครับ ก็เลย แยกออกจาก เพื่อนๆนะครับ ให้ไปอยู่ที่โรงเรียนก่อนนะครับ2 อาทิตย์นะครับ ไม่ได้จะเจอเขานะครับ โอเคนะครับ ไปดูกันก่อนไปโรงเรียนนะครับไป เบรกเลยช้าง
เบรกจังเลยฮะ
ช้างมันเป็นไร
ช้างเป็นไรลูกป้า
ช้างเป็นไรป้าป้าไง
ป้าป้าไงครับ
ป้าป้าไงครับช้าง
ป้าป้าที่รักหนูที่สุดเลย
ทำเป็นละห้อย
มันเป็นละห้อยอ่ะนะละห้อยละแรงเหรอ
ทำตาละห้อยทำตาละห้อยน่าสงสาร
หน้าตาทำหน้าตาน่าสงสารเหรอ
ทำตาละห้อย
ทำหน้าตาน่าสงสาร
มันทำไมคู่กันใจไอ้คู่นี้อุ้ย
เอ๊ะ
อาเธยตัวหนึ่งเหรอ
พี่พลเมื่อกี้มีคนกดขึ้นไปหรือเปล่าคะ
เป็นอาเธยเหรอลูก
เมื่อกี้มีคน
วันนี้โดนจูง โดนลาก ช้างโดนลากเลยลูก วันนี้ได้เดินเองเหรอ วันนี้ไม่เดินเองเหรอโอ้มาอ้อนมาอ้อนมาอ้อน
เดินพอแล้วค่ะป๋านะคะมาลุกขึ้นมา
ไปขึ้นบ้าน
กินข้าว
บ๊ายบาย
ก็คือนุกกินข้าว
บายบายก่อน
บ๊ายบายฮะ
บายบายก่อน
บ๊ายบายฮะบ๊ายบายฮะ
ซูซี่ ซูซี่ทำไมมานอนนี่ลูก ฮะ ซูซี่มันไปกับช้าง แซม แซม แซมมานี่ เอา ไปไหน เร็วเร็วออกมานี่ ไปแล้ว มาดูช้างกัน ช้างก็จะไปโรงเรียนแล้ว โอ้เป็นอะไร คุณทองเป็นอะไร
พี่แซม
ช้างเขาจะไปโรงเรียนแล้ว เขาจะไปวันไหนเนี่ย วันนี้เหรอ โอ้ช้างจะไปวันนี้แล้ว อยู่2 อาทิตย์นะครับ ช้างเขาจะอยู่โรงเรียนประจำ2 อาทิตย์นะครับ เพราะ ช้างไปกวนตัวอื่นเขานะครับ น้องช้าง เขาเลยจับไปโรงเรียนประจำเลย
ผมก็จะพร้อมตอนนี้นะครับ
คนดื้อ คนดื้อ ตอนนี้ก็ผอมแล้วนะครับ ตึง
Oh no!
ฝากไว้ก่อน นี่ คุณดาว คุณดาว
อ่ะ เจอ
อ้าวไปไหนอะ
ไปเที่ยวครับ
มาช้างมาใส่เอ้แซมมาใส่เชือกเร็ว เขาบอกมันไปไหนอะมานี้ ออกมานี้
บายบายป้าแล้ว
<laughs> เออไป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 ก่อน ไปไปก่อน
เราไม่ใช่ค่ะ
พร้อมยัง
ยาวอยู่เลย
ดาวไป3ตัวเลยเหรอ ดูดิพร้อมที่จะออก
ไป แซมไปกับสะสีดำตัวสีดำขาวตัวสีขาว
เอา อ๋อ แล้วไอ้หมูช้างอ่ะ
จ้างไปกับ น้องสู้
ใครนะซูซี่
น้องสู้
ซูซี่กับอ๋อไป กับน้องซูซี่ซูซี่ไม่ค่อยกวน
เอาไปสองพี่น้องเขา
นี่มาแล้วซูซี่ ซูซี่รู้สึกอ้วนขึ้นไหม
อ้วน
ไอ้ช้างมันผอม
ช้างอ้วนนะป้า9 กิโลนะครับ
อ้วนไหม เหรอ
ครับ
ช้างแล้วเหรอ9 กิโลเหรอแต่ก่อนกี่กิโลลูก
ตั้งละ 9 กิโลแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ก่อนกี่กิโล แต่ก่อนกี่กิโล ไอ้หมูน้อยจะไปโรงเรียนแล้ววันนี้ครับ
ผมก็จะไปโรงเรียนผมก็อยู่นานแล้วหรอก
เอาจากไปแล้วไป พาออกไป เดินไป อยากออกอยากออก
ไปลูกไป
ไป ไปไปเดี๋ยวปิดให้ไป
ตามมา
ไป ไปแง้มลงไป
จ้ะ เดี๋ยวไปหาขาว
แง้มลงไปลูกเออไป นู่นไปตามช้างนู่น บายบายก่อนช้าง <laughs> บายบายโอเค